ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีเมถุนคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณก่อนหน้านี้นะครับหรือเรียกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองนี้นะครับโคจรอยู่ในภพเรือนของมังกรและก็เป็นภพเรือนของมรณะนั่นหมายความว่าครับชาวราศีเมถุนจะต้องพบเจอกับเรื่องราวอุปสรรคปัญหาของชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการที่เป็นอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาให้คุณต้องมีจุดของการแก้ไขหรือนะครับบางคนก็อาจจะมีจุดของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าภพเรือนที่ดาวพุธของคุณอยู่ก็คือภพมรณะนั่นเองครับแต่นะครับหลังจากวันที่สองมีนาคมเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีดาวพุธของคุณจะยกออกจากเรือนมังกรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมซึ่งเรือนราศีกุมนี้เป็นภพเรือนของภพสุภะสุภะคือภพเรือนของความสำเร็จนะครับและก็ยังได้ติดตำแหน่งของจุลจักรและก็เทวีโชคอีกด้วยเรียกได้ว่าได้ตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวล่ะครับทำให้ชาวราศีมิถุนนะครับมีจุดของการขับเคลื่อนชีวิตไปเป็นอย่างดีเลยครับในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปเพราะเรียกได้ว่าตัวของคุณเริ่มมีโชคเข้าข้างแล้วเรียกได้ว่าครับอุปสรรคก่อนหน้านี้ของคุณนะครับก็คลี่คลายลงไปใครเจ็บป่วยก่อนหน้านี้ก็จะหายป่วยเกิดขึ้นได้หรือใครที่รู้สึกว่าชีวิตของคุณคิดเยอะหรือว่ามีเรื่องให้ต้องกังวลใจก่อนหน้านี้ก็จะมีเหตุการณ์ที่คลี่คลายลงไปได้เกิดขึ้นนั่นเองครับแต่เนื่องจากว่าครับการที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของภพเรือนของราศีกุมมันจะเป็นจุดที่ดีก็จริงแต่เป็นลักษณะของการที่ดาวพุธเดินเสิร์ชหรือเดินหน้าออกมาอย่างสุดกำลังเลยทีเดียวตั้งแต่วันที่สี่มีนานะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่อยู่ในเรือนราศีกุมจึงอยู่ถึงเพียงแค่วันที่สิบแปดมีนาคมเท่านั้นนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีพุธของคุณจะยกออกมาจากเรือนกุมเข้าไปสู่ในเรือนของมีนครับจากที่ได้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอยู่ๆก็เข้าไป drop อีกครั้งหนึ่งหรือเรียกว่าอยู่ๆก็จะมีเรื่องเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเพราะว่าในช่วงจังหวะที่ดาวพุธอยู่ในราศีมีนถือว่าดาวพุธได้ตำแหน่งที่อ่อนแอที่สุดนะครับเพราะว่าติดทั้งตำแหน่งนิจหรือตำแหน่งที่เรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่าแล้วก็ยังติดทั้งตำแหน่งปลาหรือตำแหน่งแห่งความไม่มั่นคงนั่นเองครับฉะนั้นการที่อยู่ในเรือนมีนนะครับสำหรับดาวพุธถือว่าเป็นจังหวะที่ตัวของคุณนะครับค่อนข้างอ่อนแอลงได้ช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับเกี่ยวกับในเรื่องราวของการที่คุณอาจจะต้องพบเจออุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆอยู่ๆไฟที่เคยลุกโชนก่อนหน้านี้ก็ drop ลงไปเลยล่ะครับทำให้ชาวราศีมิถุนนะครับในช่วงเวลานี้มักจะพบเจอกับเรื่องราววิถีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะอับโชคนิดนึงอยู่ๆอุปสรรคก็เข้ามาทำอะไรก็มักติดขัดไม่ค่อยได้ดั่งใจที่ต้องการสักเท่าไหร่นั่นเองครับเพราะว่าพุธณตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นพุธที่อ่อนแอที่สุดในจักรราศีทั้งสิบสองเรือนเลยทีเดียวแหละครับทำให้นะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาคมเป็นต้นไป อาจจะพบเจอกับอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องแก้ไขเกิดขึ้นได้ตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่สิบแปดเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเลยล่ะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในการจะทำอะไรก็ชะลอเอาไว้เพราะทำแล้วมักจะติดขัดทำแล้วมักจะสะดุดเกิดขึ้นได้หลังจากสิบแปดนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับถึงแม้ว่านะครับตัวของคุณอย่างที่บอกไปหลังสิบแปดอาจจะต้องพบเจอกับขวางหนามและก็อุปสรรคนิดนึงนะครับแต่ในเรื่องการงานของคุณก็ถือว่ายังเดินหน้าไปได้อย่างดีเลยทีเดียวครับเพราะอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนการงานของคุณคือดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของราศีกุมนะครับแล้วก็ประกบคู่กับดาวคู่มิตรใหญ่อย่างอาทิตย์เข้ามานั่นหมายความว่าครับตัวของคุณนะครับจะมีรูปแบบของวิถีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเกี่ยวกับการงานนั่นเองครับการงานณตำแหน่งนี้อยู่ในภพสุภะเรียกว่าการงานเจริญเติบโตมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวและยิ่งนะครับการที่มีอาทิตย์เข้ามาประกบคู่กันซึ่งอาทิตย์จะมาช่วยเหลือหรือว่ามาเกื้อกูลกับดาวพฤหัสจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าค่อนข้างเป็นในทิศทางด้านบวกอย่างยิ่งเลยทีเดียวการงานของคุณมีจุดของความประสบความสำเร็จได้สูงเลยทีเดียวอย่างที่บอกไปแหละครับว่าในช่วงชีวิตของคุณตั้งแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตนั่นเองครับจะมีจุดสะดุดเกิดขึ้นได้บ้างในช่วงตั้งแต่สิบแปดเป็นต้นไปเช่นเดียวกันครับดาวพฤหัสที่ได้ประกบคู่กันกับดาวอาทิตย์เรียกว่ามีสิ่งดีๆที่จะก่อเกิดในช่วงนี้ใครที่ต้องการงานใหม่หรือใครที่ต้องการเลื่อนขั้นตำแหน่งถ้าคาดหวังในช่วงระยะเวลานี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเพราะถือว่าเป็นจังหวะที่ลงตัวจังหวะที่ดีของการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่เลยครับโดยเฉพาะในช่วงจังหวะที่ดาวพุธของคุณก็โคจรมาอยู่ร่วมเรือนกันกับอยู่ในราศีกุมด้วยครับในช่วงจังหวะนั้นหนึ่ง ห้า สี่หรืออาทิตย์พฤหัสและก็พุธอยู่ร่วมเรือนกันมีแต่สิ่งดีๆก็เกิดหนึ่ง สี่เรียกว่าดาวคู่วิชาการนะครับหนึ่ง ห้าคู่มิตรใหญ่ห้า สี่เป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันเป็นอย่างดีฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นจุดของการ support ชีวิตของคุณได้อย่างมากเลยทีเดียวการงานมีจุดของความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นครึ่งเดือนแรกถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในด้านการงานของชาวราศีมิถุนในการลงตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับซึ่งถึงแม้นะครับในวันที่สิบห้านะครับอาทิตย์ของคุณจะยกออกไปหนีแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าอิทธิพลของการที่ดาวพฤหัสยังไงเขาก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีเรียกได้ว่ายังไงก็ไม่เสียนั่นเองครับเพราะว่าพฤหัสเองก็ไม่ได้โดนดาวอื่นๆเบียดเบียนนั่นเองครับส่งผลทำให้การงานของคุณอาจจะสะดุดเกิดขึ้นได้บ้างจากอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพุธอ่อนแอที่สุดในรอบปีนะครับแต่ว่านะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสก็ยังคงไปได้ในทิศทางของเขานั่นเองส่งผลทำให้การงานของคุณแม้สะดุดบ้างแม้ติดขัดบ้างแต่ก็เอาอยู่นะครับฉะนั้นนะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นนะครับคือในเดือนมีนาคมด้านการงานก็ถือว่า ยังคงไปได้นะครับฉะนั้นในเดือนนี้ของคุณนะครับในเรื่องการงานบอกได้เลยครับว่าจังหวะทองของคุณก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดแต่ถ้าเกิดหลังจากวันที่สิบแปดไปแล้วค่อนข้างจะมีจุดของการติดขัดบ้างแต่ก็ยังคงไปได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถือว่าภาพรวมของการงานในเดือนมีนาคมนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับสำหรับด้านการเงินของชาวราศีเมถุนก็ต้องบอกว่ามีจุดของการตึงเครียดอยู่นะครับเพราะอิทธิพลของการดาวศุกร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของคุณอีกหนึ่งดวงนะครับค่อนข้างจะเจออิทธิพลของการถูกเบียดเบียนอย่างหนักจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีขณะที่ศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนเสาร์หรือในเรือนคู่ศัตรูทำให้การเงินถูกเบียดเบียนครับทำให้อิทธิพลของเรื่องราวของความสุขของคุณก็ถูก drop ลงไปได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะไปอยู่ในภพเรือนของคู่ศัตรูนั่นเองส่งผลทำให้การเงินของคุณนะครับมีจุดของการมีรายจ่ายเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวเพราะว่านะครับภพเรือนนี้ยังเป็นภพมรณะอีกด้วยหรือเรียกว่าภพเรือนสิ่งที่ต้องมีรายจ่ายให้ต้องออกไปนะครับฉะนั้นเรียกได้ว่าในช่วงเดือนมีนาคมของคุณอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเงินเก็บไม่ค่อยอยู่เลยทีเดียวต้องมีจุดของการที่มีรายจ่ายเข้ามาให้คุณต้องจ่ายออกไปเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ยังดีหน่อยนะครับอย่างน้อยๆมันก็ยังพอมีจุดของการที่มีทางออกหรือจุดของการได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นได้อยู่จากดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันกับดาวศุกร์ของคุณนะครับก็คืออังคารกับศุกร์ถือว่าเป็นคู่มิตรกันมีการเกื้อกูลกันมีการช่วยเหลือกันแม้ว่าจะมีเหตุตึงเครียดเรื่องการเงินเกิดขึ้นก็ตามแต่สุดท้ายแล้วก็จะมีทางออกหรือทางลอดให้กับคุณเกิดขึ้นนะครับเรียกได้ว่าหกกับสามหรือศุกร์กับอังคารอยู่ร่วมกันมักเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีสนับสนุนกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับทำให้การเงินของคุณก็สามารถเอาตัวรอดรอดพ้นไปได้แต่รอดพ้นไปแบบไหนแบบมีจุดเครียดนิดนึงมีความกังวลใจเกิดขึ้นนั่นเองจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีและเป็นคู่ศัตรูกับดาวศุกร์นั่นเองครับที่เบียดเบียนอยู่ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เมื่อโทษทุกข์ก่อเกิดนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับการเงินแต่สุดท้ายการเงินของคุณก็จะมีทางออกด้วยการที่มีอังคารเข้ามาช่วย support นะครับทำให้นะครับแม้ว่าคุณจะเจออิทธิพลของความอึดอัดกดดันรายจ่ายแต่ก็สามารถเอาตัวรอดเกิดขึ้นได้นะครับในเดือนนี้แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ทำให้การเงินของคุณครับแม้จะติดขัดทำให้การเงินของคุณในเดือนนี้แม้จะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ยังสามารถที่จะประคับประคองและก็หลุดพ้นไปจากภาวะวิกฤตได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับต้องบอกว่าความรักของชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงต้นเดือนก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีเลยทีเดียวแหละครับใครคาดหวังเกี่ยวกับการเจริญเติบโตเกี่ยวกับความรักให้มันเจริญงอกงามขึ้นหรือว่ามีเกณฑ์การที่พัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้นกว่าเดิมก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะในตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเมื่ออาทิตย์อยู่ร่วมกันกับดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสจะเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีเมถุนซึ่งดาวพฤหัสจะมีสองภพเรือนด้วยกันก็คือภพเรือนของกัมมะหรือการงานและก็ภพเรือนของปัตตนิหรือคู่ครองนั่นเองครับทำให้ดาวพฤหัสจะส่งผลสองบทบาทกับชาวราศีเมถุน ฉะนั้นนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสเมื่อเจอคู่มิตรใหญ่อย่างอาทิตย์เข้ามาเกื้อกูลตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าถือว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณใครคาดหวังเกี่ยวกับการเจริญงอกงามด้านความรักหรือจุดลงตัวของด้านความรักรีบเลยครับเร่งเลยครับเพราะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆเกี่ยวกับความรักของคุณโดยเฉพาะใครที่ยังโสดอยู่เพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดนะครับในช่วงเวลานั้นดาวพุธของคุณหรือดาวตนุรักษ์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนกุมนะครับนั่นหมายความว่าครับการที่ดาวพุธอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวปัตตนิหรือดาวคู่ครองมันจะมีจุดของการที่เรียกว่าคุณมีความสมหวังหรือคุณจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับชีวิตคู่ของคุณเกิดขึ้นคุณมีโอกาสได้พบปะคู่เกิดขึ้นคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจเกิดขึ้นนั่นเองครับทำให้คนโสดในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวในการที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาสู่ชีวิตเกิดขึ้นได้นะครับแต่พอหลังจากวันที่สิบแปดนะครับก็อาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคเกิดขึ้นแล้วฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับแอบชอบใครอยู่ครับก็รีบลุยกันไปก่อนนะครับก่อนที่จะมีการย้ายของดวงดาวในวันที่สิบแปดเพราะหลังจากสิบแปดคุณอ่อนด้อยแล้วเสน่ห์ของคุณหมดแล้วนั่นเองครับฉะนั้นคิดจะลุยก็ต้องทำก่อนตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ไม่เกินสิบแปดมีนาคมนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับจุดจังหวะดีๆของคุณหรือเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปแหละครับว่าจะเป็นอย่างดีเลยทีเดียวในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดนะครับเพราะในช่วงเวลานั้นถือว่าทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับการที่ต้องการต่อยอดในเรื่องราวของความรักนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดหลังจากสิบแปดเป็นต้นไปก็จะเป็นจังหวะดวงตกของคุณนิดนึงครับเพราะว่าดาวศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวความรักดวงหนึ่งก็อยู่ในภพเรือนเสามีจุดตึงเครียดมีจุดคิดเยอะมีจุดคิดมากก่อเกิดขึ้นมาให้ชาวราศีมิถุนได้รู้สึกสิ้นหวังหรือรู้สึกน้อยใจเกี่ยวกับความรักได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไปคุณเองก็จะรู้สึกตึงเครียดหรือความรักของคุณไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่หรือมีเรื่องราวให้คุณได้รู้สึกถึงความรู้สึกที่มันค่อนข้างแย่นะครับหรือน้อยเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับความรักของคุณนะครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนมีนานะครับต้องบอกได้เลยครับว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวราศีมิถุนถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวครับมีจุดลงตัวในหลายๆสิ่งมีจุดลงตัวในหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นใครคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกประสบความสำเร็จได้สูงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินหรือความรักแต่ถ้าเกิดในเครื่องครึ่งเดือนหลังนะครับก็ค่อนข้างมีอุปสรรคนิดนึงจะต้องพบเจอกับขวากหนามเยอะพอสมควรเลยทีเดียวให้คุณต้องฝ่าฟันให้คุณต้องแก้ไขและก็มีเรื่องราวคุณต้องน้อยใจเกิดขึ้นนั่นเองครับหลังจากวันที่สิบแปดมีนาคมเป็นต้นไปฉะนั้นต้องบอกว่านะครับในเดือนนี้คุณก็จะต้องพบเจอทั้งเรื่องราวอุปสรรคและคุณก็จะต้องพบเจอกับเรื่องราวแห่งความสำเร็จของคุณเกิดขึ้น มาได้เช่นเดียวกันนะครับครึ่งเดือนแรกดีมากๆครึ่งเดือนหลังอาจจะต้องฝ่าฟันนิดนึงก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับเพราะเรียกได้ว่าพอเริ่มต้นเดือนหน้ามาก็ดีเกิดขึ้นอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับฉะนั้นอดทนนิดนึงครับถ้าจะมีจุดของการเครียดเครียดหรือทุกข์ๆมันก็จะเกิดตั้งแต่วันที่สิบแปดเป็นต้นไปนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ